โองามสามพรานปาน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะที่นี่บ้านของสวนโฮมสเตย์นะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมตอนนี้บ้านเรานะคะก็มีการ จัดกิจกรรมหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมสัมมนาแล้วก็จัดเรื่องงานมงคลสมรสนะคะที่บ้านของสวนโฮมสเตย์นี้เราก็จะมีห้องพักด้วยค่ะห้องพักเราก็จะมีหลายแบบหลาย ลักษณะ อยู่ที่ตามที่นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาเยือนต้องการพักกันนะคะแล้วก็มีรูปแบบในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทั้งในในบ้านเรานะคะหรือว่าจะเป็นนอกสถานที่ใกล้เคียง ตรงใกล้ๆของเราก็จะเป็นเรื่องของตลาดน้ำนะคะวัดสันเพชรพอเลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นบ้านหัวอ่าวแล้วก็เป็นชุมชนบ้านหัวอ่าวซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่ารักกันนะคะแล้วก็มีตลาดในสวนส่วนเมื่อเราสนใจที่อยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปสัมผัสร้านกาแฟหรือคาเฟ่ที่น่ารักน่ารักของสามพรานเนี่ยเราก็ยังมีนะคะร้านคิดถึงคาเฟ่ค่ะคิดถึงคาเฟ่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของอาหารอร่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีความซ่อนเร้นแอบแฝงไปด้วยบรรยากาศของการ สัมผัสนะคะแบบเหมือน adventure ค่ะเป็นการผจญภัยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นลักษณะของ เรือคายักนะคะซึ่งอยู่ที่คลองจินดาตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เป็นครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานจัดนำเที่ยวหรือพักผ่อนเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ
ให้เราเรียนรมชื่นชมสมอุรา สมอุราดังฝัน